ท่านบุญเหลือสินไซวรวงศ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติลาวได้ชี้แจงสาเหตุที่ทำให้สปป.ลาวขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ อัตราเงินเฟ้อในสปป.ลาวครับ ว่าสำหรับทิศทางการคุ้มครองเงินเฟ้อจะต้องลดการขาดดุลลง โดยการคุ้มครองเงินตราให้ได้ พร้อมกับทั้งส่งเสริมการลงทุนต่างประเทศฟื้นฟู การท่องเที่ยว จำกัดการนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น หยุดการใช้เงินตราต่างประเทศ เนื่องจากสปป.ลาวนำเข้ามากกว่าส่งออก ทั้งนี้ครับต้องเอาใจใส่ปัญหาคุ้มครองราคาสินค้าในท้องตลาด เพื่อไม่ให้ผู้ขายกำหนดราคาเกินความเป็นจริง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องแก้ไขอัตราเงินเฟ้อ ต้องผลักดันมหภาพให้มีเงินตรามากขึ้น คุ้มครองเงินตราให้เข้าในระบบธนาคาร ส่งเสริมการลงทุน ส่งเสริมการท่องเที่ยวและด้านอื่นๆ ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน และหยุดการใช้เงินตราสำหรับร้านแลกเปลี่ยน ให้หันมาแลกเปลี่ยนเข้าสู่ระบบธนาคาร ผลักดันธนาคาร ธุรกิจท้องถิ่น ให้เปิดบริการแลกเปลี่ยน ทดลองให้ธนาคารการค้าแลกเปลี่ยนผ่านระบบมือถือ ติดป้ายโฆษณาการขายสินค้า ต้องติดราคาเป็นเงินกีบ ลงทะเบียนผู้นำเข้าส่งออก แจ้งบัญชีให้ธนาคารรับรู้ หยุดการนำใช้สกุลเงินตราต่างประเทศอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการค้า พร้อมทั้งเตรียมความพร้อม อำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว และผู้ใช้แรงงานอยู่ต่างประเทศ ให้สามารถจ่ายเงินผ่านระบบ คิว อาร์ Code ได้ทั้ง สี่ ประเทศ ก็คือลาว ไทย เวียดนาม แล้วก็กัมพูชา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์ เวียงจันทน์